เราไปเดินทางด้านนู้นครับ
เจ้าไม่คิดอันใดหรือกุมารทอง
หลวงตาทราบหรือขอรับว่ากับผมเป็นเออเป็นกุมารทอง
เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าเจ้าเป็นใคร
ขอรับ
เจ้าเป็นผู้ที่มีโอกาสมากกว่าผู้ตนอื่น
หมายความอย่างไรขอรับ
บุญกุศลอันนี้จะหนุนส่งเจ้าไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นในภายภาคหน้า
อย่างที่พ่อพูดไว้เลยขอรับพ่อบอกว่าความดีที่เราทำไม่มีวันสูญเปล่ากับผมดีใจขอรับแต่จะอีกนานไหมขอรับ
ก็เท่ากับอายุไขของขุนแผนพ่อเจ้านั่นแหละ เจ้าเกิดมาเพื่อช่วยพ่อของเจ้าทำคุณงามความดีให้แก่แผ่นดิน เจ้าคงจะเบื่อที่จะทำความดีแล้วกระมัง
หาไม่ได้ขอรับเป็นแต่ว่า
บ้านเมืองสงบสุข เจ้าก็รู้สึกเหงา ก็แปลว่าเจ้ายังไม่เบื่อที่จะทำความดีแล้ว พอว่างหน่อย เจ้าก็รู้สึกรำคาญ กุมารทองเอ้ย ถึงบ้านเมืองจะสงบสุขเพียงใด มันก็ยังมีเรื่องจุกจิกอยู่มากมาย การเป็นพ่อบ้านผ่านเมืองที่ดี จะนอนตาไม่หลับได้เลย บ้านเมืองจะมีความสงบสุข เพียงใด ก็ต้องคอยสอดส่องดูแลอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเจ้าอย่าได้เพิ่งเหงาเลย กุมารทอง
ขอรับหลวงตา หลวงตาขอรับ กับผมขอถามอะไรหน่อยขอรับ
เจ้าจะถามอะไรอาตมาเล่า
ชาติก่อนกับผมทำกรรมอะไรไว้ขอรับ ชาตินี้ถึงได้เป็นเยี่ยงนี้
อย่าคิดว่าเป็นเวรกรรมเลยกุมารทอง เรื่องที่ผ่านไปแล้ว ถึงมันจะแก้ไขไม่ได้ แต่ต่อไปนี้ให้เจ้ามันทำความดีตลอดไปนะ
แล้วชาติก่อน กับผมเกิดเป็นอะไรขอรับ เคยเกิดเป็นคนบ้างหรือเปล่าขอรับ หลวงตาพอทราบไหมขอรับ
ถ้าเจ้าอยากรู้อาตมาก็จะให้รู้ ถึงจะแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่เจ้าทำไปแล้วนั้น ว่ามันถูกต้องดีงามเพียงใด
เป็นพระคุณอย่างยิ่งขอรับหลวงตา
ถ้างั้น ให้เจ้าหลับตาทำจิตให้สงบ อย่านึกถึงสิ่งใด นอกนั้น อาตมาจะจัดการเอง
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
แสน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
แสนสถาน